<sighs> ทำไมวันนี้ไม่มีฝนตกวะเนี่ย โยโลทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod ตามเช่นเคยอีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็มี mod มานำเสนอชื่อว่า Architecture Craft นั่นเองนะครับซึ่งเป็น mod เกี่ยวกับพวกเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตย์หรือว่าการสร้างสิ่งของนั่นเองนะครับอย่างที่เห็น ดังตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าผมมีบางแบบพวก ไอที่เก่าสร้างไว้แล้วนิดนิดนิดหน่อยนะครับอันนี้นะก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้นะครับซึ่งวิธีการเริ่มเล่นเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีไอโต๊ะนี้ก่อนครับก็คือ Architect ไอ Saw Bench นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโต๊ะที่เอาไว้ทำพวกไอพวกหินพวกเครื่องพิเศษไอพวกนี้พวกสถาปัตยกรรมนั่นเองนะครับซึ่ง วิธีการ craft โต๊ะนี้นะครับคุณก็แค่ใช้เหล็ก 2 อัน Circular Saw Blade Large Pulley แล้วก็ Wooden Pressure แล้วก็ Stick อีก 4 อันนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการสร้างไอ ใบมีดอันนี้เนี่ยอันนี้กงจักรผมรู้สึกว่าภาษาไทยจะเรียกว่ากงจักรนะครับอันนี้ก็สามารถ craft ได้โดยใช้เหล็ก 4 อันกับ stick อีกอันหนึ่งนะครับส่วนไอตัว pulley อันนี้นะครับก็จะใช้ไม้ 4 อัน เป็นไม้อัดอันไหนก็ได้แล้วก็เป็น stick อีกอันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสร้าง large pulley นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือวิธีการสร้างโต๊ะนะครับซึ่งต่อไปที่ผมจะบอกก็คือวิธีการสร้างสิ่งของพวกนี้นั่นเองครับซึ่งมันก็จะมีพวกหัวข้อ roofing rounded classical window architect arch ผู้ผิด arch railing แล้วก็ altar นั่นเองครับซึ่ง altar จะมีอันเดียวก็คือไอ้ ceiling มั้งถ้าจำไม่ผิดไอ้ cladding นะครับที่ชื่อว่า cladding นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีบล็อกบางบล็อกเท่านั้นที่สามารถใช้ได้นะครับอย่างเช่นว่าบล็อกกระจกเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับนี่ก็จะเห็นนะครับว่า มันใช้ไม่ได้นะครับนี่อันเนี้ยเห็นไหมมันสร้างไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้เราก็เลาะทิ้งออกไปเลยนะครับส่วนที่เหลือที่ผมเอามาอันนี้คือใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหินอันนี้อ่ะหินก็แปลงได้ วัวก็แปลงได้ทรายก็ทำได้ครับไอ้แร่ธาตุก็ทำได้ไม้แบบไม้สดๆก็ทำได้แม้แต่ bedrock ก็ยังทำได้ส่วนสุดท้ายนะครับ glowstone ก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่เรืองแสงถ้าหากทำไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมา sample กันนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมอยากได้หลังคาบ้านอันใหม่นะครับผมก็จะเอาหลังคาบ้านแบบสีขาวแบบนี้นะครับก็จะใช้เป็นอันนี้ก่อนนะครับเป็น roof inner corner จะสังเกตได้ว่ามันจะได้ 3 อันอันนี้แต่ว่าอันนี้ได้ 2 อันนะครับซึ่งปริมาณการใช้เนี่ย มันจะแตกต่างกันนั่นเองครับ1 make 3อย่างอันเนี้ยช่างใช้ 2 อันเพื่อจะสร้าง 3 อันแบบนี้เขาก็จะบอกไว้อย่างละเอียดเลยนั่นเอง นะครับมาอย่างอันนี้ผมจะใช้อันนี้ครับ roof inner corner อันนึงนะครับก็จะเสียไป 2 อันนะครับส่วนอันนี้ผมก็จะใช้ซึ่งผมจะเสียอีกอันนึงแต่ได้มา 2 อันนั่นเองนะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นั่นเองส่วนอันนี้ overhang นะครับผมก็อยากได้ overhang เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็จะใช้เหมือนกัน นั่นเองนะครับแล้วก็เวลาวางบล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับมาผมสงสัยผมต้อง sample การสร้างนิดนึงนะครับอันนี้สมมติว่าเป็นหลังคาบ้านนั่นเองนะครับนี่อย่างอันนี้นะครับก็ต้องลองเล่นกันนิดนึงนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับถึงจะเข้าใจว่าไอ้นี่มันใช้กันยังไง นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น slope แบบบันไดนะครับทำงานเป็นระบบเดียวกับบันไดเลย เพื่อที่จะได้เดินขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกดกระโดดเพื่อที่จะขึ้นไอ้แบบรางอันนี้แบบไอเนี้ยก็พอเข้าใจอยู่เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ แบบเป็นตัวต่อแบบเปลี่ยนด้านเปลี่ยนมุมอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับนี่ประมาณเนี้ยนะครับซึ่งทำงานเป็นกลไกเดียวกับบันไดเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันครับเป็นระบบเดียวกันแค่ว่ามันไม่มีไอเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่มีปลายนะครับคือมันก็ใกล้เคียงกันอ่ะคือผมสร้างแบบอันใกล้เคียงกันก็อาจจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเทียบโอเคมาต่อไปชิ้นส่วนต่อไปนะครับที่ผมจะนำเสนอก็คือพวกส่วนของ rounded นะครับซึ่งอันนี้ผมก็บอกเลยว่าอันนี้เข้าใจยากสุดละนะครับอันนี้ยากที่สุดที่ผมเข้าใจเพราะว่ามันมีทั้งทรงกลมแบบอย่างเช่น sphere อันนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอันเนี้ยที่มันเป็นไอ้ round inner corner อะไรพวกนี้แล้วก็มี outer corner อะไรพวกนี้อีกนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการใช้เนี่ย วิธีการใช้ของไอ้ราวอันนี้นะครับคือสังเกตได้ว่าเวลาเราวางเนี่ยเห็นไหมมันจะดูองศาเราต้องกะระยะองศาอย่างเช่นเราจะให้ปลายมันอยู่ด้านไหนเราเล็งไปที่ตรงนั้นเลยอย่างเช่นผมจะให้ปลายมันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เล็งตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมอยากให้ปลายมันอยู่แค่ตรงนี้ผมก็เล็งตรงนี้นะครับก็ต้องค่อยๆเล่นดูครับวันนี้ผมพูดเลยว่ายากสุดละ นะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เองนะครับส่วนไอ้พวก sphere อันนี้ก็แค่วางไปเลยครับไม่มีการปรับอะไรเลยเห็นไหมก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เอ๊ะ เดี๋ยวมันเหมือนอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ขออภัยครับมาสร้างไปสร้างมาไม่ได้ดูเลยแล้วครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ส่วน Architect อันนี้ก็จะเป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับซึ่งอันนี้ก็ค่อยๆเล่นกันไปได้เหมือนกันนั่นเอง นะครับมาต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ Classical นั่นเองซึ่งไอ้ Classical เนี่ยใครที่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ของกรีกโรมันอะไรแบบนี้ก็จะพอรู้อยู่นะครับว่าพวกนี้มันเป็นศิลปะของพวกเชิงกรีกโรมันอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะถามผมนะครับเรื่องประวัติศาสตร์ผมก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับก็อันนี้อย่างอันนี้มันจะเป็นพวกเสาหินอ่อนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เราจะสามารถต่อกับอันนี้ได้นั่นเองนะครับก็คือต่อ round pillar base กับ round pillar แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบไอตัวตอนปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ Doric แบบ Corinthian กับ Ionic นั่นเองนะครับซึ่ง Doric จะเป็นอันที่เก่าที่สุดนั่นเองนะครับเป็นแบบที่มันเรียบง่ายที่สุดนั่นเองนะครับส่วน Ionic นี่รู้สึกมันจะมีแบบคดโค้งส่วนไอ Corinthian ที่จริงไอแบบนี้มันจะสวยสุดนะที่ผมเคยจำได้นะครับแต่ว่าตอนถามว่าตอนนี้จำได้ไหมก็พอจำได้นิดนึงจำได้เพราะเกมนี่แหละครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยนะมาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะเสาหินอ่อนถ้าผมวางแบบนี้มันก็จะซ้ำฐานนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางเป็นไอตัวของแท่นอันนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวไอเนี่ยตัวปิดนะครับคือปิดด้วย coral ไปนั่นเองนะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้สำหรับเสาหินอ่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้นั่นเอง นะมาต่อไปนะครับอันนี้พวกนี้เดี๋ยวผมพูดเลยดีกว่านะครับไอ้ส่วนไอ้พวกนี้นะครับคือถามว่าอะไรมันอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำนะแต่ว่า คือมันอารมณ์ประมาณไม้กระดกอะซึ่ง <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรอะแต่แบบมันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะแถมอันนี้เราต้องกระโดดไอ้ขึ้นด้วยนะเนี่ย อันเนี้ยนะยกเว้นขึ้นด้านเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่รู้จริงๆเอ้ยอ้าวเผลอไปทุบอ้าวทุบวิดีโอดิช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับมาต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือ Windows นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะพิเศษนิดนึงหน่อยครับซึ่งผมรอบนี้ผมจะใช้เปลี่ยนเป็นแร่นี้แหละ นะครับก็คือจะใช้3อันนะครับผมจะสร้างมา3อันก็คือไอ้พวกนี้อย่างละอันเลย นะมาต่อไปนะครับวิธีการใช้ไอ้นี่ก็คือการวางไปเลยนะครับคือวางแบบนี้ไปเลยปุ๊บ อะไรแบบนี้แล้วก็วางอยากต่ออะไรแบบนี้หรือว่าคุณจะทำให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับนี่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งข้อพิเศษของมันอันนี้ก็คือคุณสามารถใส่กระจกเข้าไปได้นะครับโดยที่คุณต้องใช้ glass pane นั่นเองนะครับเผื่อคนถามว่าต้องใช้สีด้วยหรือเปล่านะครับถ้าใส่แบบนี้เห็นไหมครับคุณก็จะเห็นนะครับว่ามันใส่แก๊สกระจกเข้าไปแล้วอันนี้ถ้าทุบทีมันก็จะหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวอันนี้วางยากโอเคนะครับถ้าสมมติผมใส่กระจกสีอันนี้ก็ทำไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งเราต้องใส่แค่กระจก เอาทำได้นี่หว่าเอาทีเมื่อกี้ใส่ไม่ได้นะครับอันนี้คือก็ใส่ได้นั่นเองนะครับใส่ผสมแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าจะเห็นนะครับว่า texture เนี่ยมันจะถือว่าเป็นการทับถมกระจกเลยมันจะไม่นับว่าเป็นกระจกมันจะถือว่าเป็นแบบเป็น solid อะไรพวกนี้แทนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้ของมันนั่นเองอย่าไปกดชิปด้วยล่ะไม่งั้นจะวางไม่ติด นะครับมาต่อไป สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ arch นั่นเองนะครับก็คือพวกโครงสร้างโค้งพวกแบบทำสะพานอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับมาอย่างอันนี้ผมจะทำสะพานทำจาก bedrock แล้วกันนะครับเพราะเขาบอกว่า bedrock เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายได้ซึ่งผมก็จะทำลายใช้อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เอาไว้ทำสะพานนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้สีพาสซีอันนี้ไม่เป็นไรครับผมจะยกตัวอย่างแค่เอา3ชิ้นแล้วกันครับเอาชิ้นนี้ด้วยอีกอันหนึ่งโอเคครับมา งั้นเรามายกตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับซึ่งวิธีการทำอย่างแรกนะครับก็คือให้คุณหยิบไอ้ architecture block อันนี้ซึ่งอันนี้มันจะเป็น slope ขึ้นไปนะครับซึ่งอันนี้มันชันเกินเราไม่สามารถเดินขึ้นไปได้แบบสบายนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้อันที่มันชันน้อยลงไปหน่อยอย่างเช่นอันนี้นั่นเองนะครับที่มันเป็น architect แบบไอ้ arch diameter 2 นั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่าไอตอนวางอันเนี้ยเราต้องวางแบบนี้ครับไม่งั้นมันจะโอ้โหฝนตกเฉยเลยนะครับมาทำการ toggle downfall ไม่ใช่รีวิว mod ของผมนี่ไม่ใช่ฝนตกแน่นอนนะ <laughs> โอเคนะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองคิดกันนิดนึงด้วยเพราะว่านี้ mod นี้นี่ใช้สมองกันนิดนึงนั่นเองนะครับและความสร้างสรรค์ภายในบุคคลเลยกันเลยทีเดียวนั่นเอง นะมาต่ออันต่อไปครับที่ผมจะนำเสนอก็คือเรื่องของรางหรือว่า railing นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าไอ้โมเดลที่เขาทำมามันสวยทุกอันเลยอันเนี้ยผมพูดไม่ออกเลย นะครับอันนี้มาผมจะยกตัวอย่างแค่2อันนะครับอย่างอันเนี้ย อย่างอันนี้กับอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยที่มันจะทำมันเหมือนเป็นแบบเวลาขึ้นบันไดคุณนึกออกปะเวลาขึ้นบันไดอันนี้ก็จะเป็นรางที่เราจะสามารถจับได้นะครับมาอย่างอันนี้ผมจะทำเป็นบล็อกขึ้นไปอีกนะแล้วก็ทำโอ๊ยผิดบล็อกอันนี้โอ๊ยวางแบบนี้อ้าววางวางวาง วางอันนี้เข้าใจยากนิดนึงครับอ้าววางกำเป็นวางแบบนี้อีกโอเคงั้นผมต้องสงสัยผมต้องวางแบบนี้ละนะครับแล้วก็โอ้ยวางยากจ้ะ <laughs> มันวางยากครับวันนี้เดี๋ยวเอ้ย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 เอาวางเอาอะไรเอาเข้าไปนะครับก็ใช้ยากนิดนึงนะครับวิธีการใช้ส่วน architecture อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นเสาพูดไงดีอะ เสา แบบ พูดไงแบบเป็นเสากลางนะครับเวลาแบบจับ พูดไงดีเวลาคุณเข้าผับเข้าบาร์อะไรแบบมันก็จะเจอไอ้เสาที่พวกผู้หญิงเขาจะเต้นเต้นอะไรนั่นแหละผมก็ไม่แน่ใจหาอะไรเทียบไม่ถูกนะครับคืออันนี้มันเหมือนเป็นเสาค้ำอะไรพวกนี้มาก่อนเทาแฟนซีนิเวลเนลเนลเนลนิเวลอันนี้ผมไม่แน่ใจแปลว่าอะไรเหมือนกันนั่นเองนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นแค่เสาแล้วกัน <laughs> นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือไอตัวของ cladding นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้ผมจะใช้บล็อกหญ้า <laughs> บล็อกหญ้าในการทำนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันก็เหมือนว่าเราจะไป retexture ของมันอย่างเช่นอันนี้คือมันเป็นไอ cladding นะไม่ใช่แบบ texture ปกติซึ่งมาพูดถึงแล้วมันเรามาสร้างกันเลยดีกว่าครับ texture แบบปกติผมจะใช้อุปกรณ์แบบ roofing มาทำนั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่อย่างอันนี้เป็นทรายใช่ไหมอ่ะเป็นทรายแล้วก็มี 2 ด้านอันนี้ถ้าผมใส่เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นแบบไอ้ roofing แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี base เป็นทรายเหมือนเดิม นะเวลาทุบทีนี่ทุบหายหมดเลยนะครับมันจะไม่มีแบบไอ้นี่แยกออกมานั่นเองนะครับถ้าสมมติผมว่า game mode 0ใช่ไหมผมจะใช้ pickaxe อะไรอันนี้ pickaxe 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 ใช้ pickaxe ไปเลยแล้วกันนะครับมีพวก architecture hammer กับ chisel ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเอาไว้แกะสลักแต่ว่าผมก็ ไอเอาไว้ขูดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับส่วน hammer ผมยังไม่ได้บอกวิธีการ craft 2อันนี้เลยนะครับซึ่งอย่างไอ chisel อันเนี้ยหรือว่าตัวขูดหรือว่าตะไบหรือว่า อะไรสักอย่างนะครับผมว่าตะไบน่าจะเหมาะสุดละนะครับก็ใช้ stick กับ iron ingot นะครับส่วน hammer อันนี้ก็จะใช้ iron 3อันกับ stick นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนด้านของมันได้นั่นเองนะครับนี่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ <coughs> มา ซึ่งวิธีการทำลายของมันเนี่ยเวลาถามว่าพี่มันทำลายยังไงแบบนี้ผมก็บอกได้เลยครับว่า สงสัยต้องใช้ pickaxe นะครับแล้วแต่อันนี้ game mode 0นะครับทำลายก็ขุดไปเลยครับขุดปุ๊บออกมาแล้วมันก็จะ drop กลับเข้ามาในตัวให้นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับมา ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้นั่นเองนะครับส่วนก็ถามว่าหมดเพียงเท่านี้ไหมมันก็ใช่แล้วครับมันหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับ mod นี้ นั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite แล้วอย่าลืมแชร์เอาไปให้เพื่อนๆดูกันได้เลยนั่นเองนะครับช่วงนี้ผมก็จะอัพคลิปช่วงแบบทุกๆ9โมงเช้าของทุกวันนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วนั่นเองนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกที9โมงเช้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ